นะ คำถามนี้เป็นของพี่หมูค่ะจากจังหวัดปราจีนบุรีนะคะพี่หมูถามครูดานิมาแบบนี้ค่ะสวัสดีค่ะครูดานิหนูได้ลองทำสบู่ใช้เองแล้วนะคะโอ้พี่หมูครูดานิเรียกพี่หมูเขาแต่แทนเขาแทนตัวเองว่าหนูนะก็โอเคหนูจะแทนครูดานิจะแทนตัวด้วยหนูเช่นเดียวกันนะคะสวัสดีค่ะครูดานิหนูได้ลองทำสบู่ใช้เองด้วยการดูจากช่อง YouTube แล้วให้เพื่อนๆและญาติๆใช้ปรากฏว่าเขาชอบกันมากเลยค่ะเลยสนใจที่จะทำขายแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไรอยากให้ครูแนะนำสำหรับมือใหม่หัดทำค่ะโหขอบคุณมากเลยนะคะคุณหมูนะคะคุณหมูจากปราจีนบุรีนะคะคุณหมูรู้ไหมคะว่าคำถามของคุณหมูเนี่ยถามครูดานิเข้ามาเยอะมากเลยนะคะคือ ครูดานิก็เป็นค่ะตอนที่เริ่มต้นทำสบู่ใหม่ๆครูดานิไปดูในช่อง YouTube นะคะมีคนสอนทำสบู่เยอะแยะมากมายครูดานิก็หัดลองทำนะคะคุณรู้ไหมคะครูดานิหัดลองทำครั้งแรกเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จนะคะครูดานิทำสบู่เอ่อครั้งแรกคือสบู่สบู่เอ่อขมิ้นค่ะครูดานิทำสบู่ขมิ้นนะคะซื้อเบสมาหนึ่งกิโลซื้อน้ำหอมมาหนึ่งขวดแล้วก็ลองมาหลอมเทหลอมเทด้วยความที่เราทำไม่เป็นไงคะครูดานิใส่สมุนไพรไปเยอะมากเลยพอใส่สมุนไพรไปเยอะมากปรากฏว่าสบู่ที่ทำออกมาค่ะ มันนิ่ม นิ่มขยำแบบเป็นก้อนๆเลยแต่ก็ด้วยความภูมิใจของตัวเองอะค่ะว่าเราทำครั้งแรกนะคะก็ใช้อย่างมีความสุขนะคะอันนี้คือจุดเริ่มต้นของครูดานิที่เริ่มต้นสนใจทำสบู่ค่ะก็เหมือนคุณหมูอะค่ะคุณคุณหมูเช่นเดียวกันนะคะที่เอาไปลองทำแล้วให้เพื่อนใช้ให้ญาติใช้แล้วเขาชอบเลยสนใจที่อยากจะทำขายนะคะ คุณหมูให้เริ่มต้นแบบนี้ค่ะคุณจะต้องเรียนรู้การทำสบู่นะคะคุณจะต้องทำตัวเองให้เป็นผู้เชี่ยวชาญในการทำสบู่นะคะเพราะอะไรถ้าคุณอยากจะทำสบู่ขายนะคะการที่เราทำสบู่ขายอ่ะคุณจะต้องสามารถตอบปัญหา ให้ลูกค้าได้นะคุณเชื่อไหมคะ ถ้าคุณเรียนรู้การทำสบู่ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมุนไพรเรื่องของสารสกัดเรื่องของน้ำหอมเรื่องของการเทสบู่เรื่องของการทำไมทำสบู่ออกมาแล้วมันนิ่มทำไมทำสบู่ออกมาแล้วฟองน้อยทำไมทำสบู่ออกมาแล้วใช้แล้วผิวแห้งปัญหาพวกนี้มันจะถามเข้ามาหาคุณคุณจะต้องเรียนรู้มานะคะเพื่อตอบปัญหาพวกนี้ให้กับลูกค้าของคุณเวลาคุณขายสบู่ไปก้อนหนึ่งมันมีปัญหามาหาคุณแน่นอนพี่คะ สบู่ก้อนนี้พี่ใส่สมุนไพรอะไรคะแล้วมันมีสรรพคุณอะไรคะ ถ้าคุณไม่รู้เรื่องสมุนไพรคุณจะตอบได้ไหม คุณจะตอบแบบอึกอึกอักอักอึกอึกอักอักอึกอึกอักอักถูกต้องไหมคะ เออทำให้คนซื้อสบู่ของคุณอ่ะเขาไม่มั่นใจคนขายคนขายยังอึกอึกอักอักเลยไม่แน่ใจเลยเขาก็จะไม่กล้าซื้อเขาก็จะซื้อแบบไม่มั่นใจเขาก็จะบอกว่าวิแล้วฉันไปใช้แล้วจะได้ผลไหมนะถูกต้องไหมคะสิ่งที่คุณหมูจะต้องทำจะต้องเรียนรู้เลยคุณจะต้องเรียนรู้วิธีการทำสบู่ค่ะซึ่งนะคะวิธีการทำสบู่ครูดานิสอนในคอร์สบุฟเฟ่เครื่องสำอางนะคะสอนนะคะในคู่มือการทำสบู่ให้กับคุณนะคะคุณลงคอร์สบุฟเฟ่หรือคุณจะซื้อคู่มือจากครูดานิไปก็ได้ศึกษาเรียนรู้นะคะแล้วลงมือทำศึกษาอย่างตรงจุดอย่าลองผิดลองถูกค่ะนะคะอย่างตรงจุดแล้วคุณจะสามารถตอบปัญหาให้กับลูกค้าของคุณได้แล้วเขาจะเชื่อมั่นในตัวคุณค่ะเพราะ สูตรสบู่ใครๆก็คิดได้เข้าใจไหมคะสูตรสบู่ใครๆก็คิดได้คุณก็สามารถคิดสูตรสบู่ที่เป็น สูตรของคุณได้แต่ความรู้ที่อัดแน่นในตัวคุณที่คุณจะต้องไปตอบให้กับลูกค้าของคุณไม่มีใครสามารถเลียนแบบคุณได้ค่ะ